เดี๋ยวเราลองมาใช้ตัว Node-RED พื้นฐานนะครับ ก็จริงๆ ถ้าถ้าใครอยากรู้วิธีการเรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะใน Node-RED หนึ่งในนั้นก็คือตัวเว็บไซต์มันเองคือตัว Node-RED นี่แหละ เรามาที่ Document เนาะนะครับจริงๆมีเยอะมี Getting Start มี User Guide มี Tutorial ต่างๆนะครับทีนี้เรา เราเริ่มยังไงดีนะครับ เราก็เริ่มสตาร์ทที่ Node-RED นะครับเราใช้ หนึ่งสองเจ็ด หรือ local ก็ได้นะครับถ้าปกติมันจะปิดอยู่นะเราก็ไปตัว command นะ cmd เปิดนะครับ ก็ใช้คำว่า Node-RED นะ มี hyphen ตรงกลางนะครับนะปั๊บก็จะ start ละนะครับ จะ start Node.js ละนะครับมี Node.js เวอร์ชันนี้ที่เราลงไว้ แล้วก็มันก็จะ start flow ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวเซิร์ฟเวอร์ที่เรารันก็คือ หนึ่งสองเจ็ด ตรงนี้นะครับ ซึ่งเราใช้ตัว local นี้ก็ได้นะครับ อันเดียวกันนะ local ก็ได้นะครับหรือ หรือเมื่อกี้นะครับก็คือเป็นนี่ก็ได้นะครับ ตัวเดียวกันนะครับอ่ะทีนี้ถ้าเราอยาก stop ทำไงก็กด Ctrl C อ่ะก็จะ stop flow แล้วนะครับ ถ้าเราเข้าไปตัว local เมื่อกี้นะครับ มันก็จะไม่ start อ่ะเห็นไหมครับ เราก็ไป start ใหม่นะครับ Node-RED นะครับ โอเคนะ start แล้วนะครับ แล้วก็โอเคเรา refresh ทีนี้อ่าอันนี้มันค้างอยู่ผมลบออกไปก่อนนะครับ เบื้องต้นถ้าเราต้องการที่จะสร้างมาปกติมันจะเป็นหน้าว่างๆอย่างนี้อยู่แล้วนะครับนะทีนี้มันมีอะไรบ้างนะไอ้มันจะมีด้านซ้ายนะครับ ด้านซ้ายตรงนี้นะเราสามารถ search หาได้นะครับต่างๆได้นะ ยุบมันได้ฮะเรายุบหมดก็ได้นะครับ มันจะมี common function network ตรงนี้แล้วตรงนี้คืออะไร แล้วตรงนี้คืออะไรเราก็มาดูตรงนี้ก็ได้ครับ ตัว editor guide นะครับด้านซ้ายมือเนี่ยเราเรียกว่าจะเรียกว่า palette เนาะด้านตรงกลางเนี่ยเราเรียกว่า workspace เนาะด้านขวามือก็จะเรียกว่า sidebar นะครับ ทั้งหมดรวมตัวนี้เราจะเรียกว่า editor นะเป็น editor window เนาะส่วน component ก็จะมีอยู่ สี่ ส่วนจริงๆมี palette นะครับ มี workspace มี sidebar แล้วก็มี header นะอันนี้ palette นะนี่ workspace นี่ sidebar แล้วก็ตัว header ของมันนะครับนะโอเค เบื้องต้นก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะลองลองง่ายๆก่อน ปกติก็จะมีตัว common ขึ้นมาเนาะเหมือนเวลาเราใช้เรียนภาษาอะไรก็จะมี hello world อะไรเงี้ยก็คือปริ้นคำสั่งออกมาหน้าจอเนาะอย่างนี้ก็จะเป็น inject เข้าไป inject ก็เหมือนกับเราป้อนตัวอักษร ป้อนเวลาป้อนตัวหนังสือ ป้อนตัวเลขอะไรเงี้ยเข้าไปนะครับ แล้วก็ปกติเราก็จะ print f เนาะภาษา C หรือว่า serial print หรืออะไรก็ตามในตัว Arduino เนี่ยเราก็จะมีตัว debug ขึ้นมาเนาะนะครับ ทีนี้เราอยากรู้ว่ามันมีคุณสมบัติยังไงตัว Node.js เนี่ยหรือ Node-RED เนี่ยมันค่อนข้างที่จะดีคือ เราสามารถที่จะคลิกไปตรงนี้ได้เห็นไหมตรง sidebar จะมี help เนี่ยเขาจะบอกเลย debug คืออะไรนะครับ ใช้ทำงานละกันยังไง ตัวทำตัว inject กันทำหน้าที่อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูนะว่ามันเป็นยังไงนะครับ ทีนี้เนื่องจากตัว Node-RED มันเป็น flow based เนาะเพราะฉะนั้นพอเราอย่างนี้ปุ๊บนะจริงๆมันก็คือมันจะ generate code ให้เราก็ทำการลากนะจากตัวหนึ่งไปตัวหนึ่งนะครับ มันก็จะคือจะขวามือไปซ้ายมือนะครับนะเสร็จปุ๊บเนี่ยถือว่าได้แล้วนะครับนะถ้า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 เราดูต่อไปตรงนี้หมายถึงว่าเราจะ input เป็น time stamp แล้ว output เป็น debug คือให้มัน display อะไรออกมานะครับตรง display ในที่นี้เหมือนเหมือน serial print หรือ printf ก็คือตรง debug ตรงนี้นะครับ มันจะมีหน้าจอที่แสดงออกมาตรงนี้นะครับอ่ะเราลองกดดู input ปุ๊บอ่ะมันก็จะขึ้นบอกว่าตอนนี้เรายังไม่ employ หมายถึงว่าคล้ายๆกับเปรียบเสมือนเรายังไม่ compile อ่ะพูดง่ายๆแล้วก็ไปที่ deploy ตรงนี้นะทุกครั้งที่เวลาเปลี่ยนอะไรก็ตามเราต้อง deploy ตรงนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวค่ามันจะไม่เปลี่ยนเห็นไหมพอ deploy เสร็จปุ๊บเราลองกดดูปั๊บเห็นไหมครับ มันก็จะมีค่า time stamp ออกมา ซึ่งตัวนี้ก็จะเป็นค่าเวลาอะไรต่างๆ วันเวลาทีนี้เราสามารถเปลี่ยน format ได้คือ double click เข้าไป เห็นไหมก็เป็น สองพันยี่สิบสี่เนี่ยเราไปคลิกเข้าไปอีกทีนะครับอ่าเป็นเลขฐาน สิบหก ก็ได้ เลขฐานก็แล้วแต่เรานะครับอ่าแค่นี้ได้เรียบร้อยแล้วนะครับ จริงๆ ตัวพวกนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อได้ เช่น debug ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนชื่อนะครับ เปลี่ยนชื่อเป็นอะไรดี เป็นเช่นอ่า display หนึ่งนะครับ display หนึ่งก็ได้นะครับ โอเคนะก็สามารถเปลี่ยนได้ เราสามารถลากลงมาได้นะครับ หรือจริงๆ ตัวนี้นะครับแต่งตัวอย่างผมให้ดูนะถ้าเราจะเปลี่ยนจาก time stamp เป็นอย่างอื่นได้ไหมเรา double click เข้าไปนะครับ เราก็จะเปลี่ยนจากตัว time stamp เป็นเช่นตัวอักษรอ่า string ก็ได้ อย่างเช่นผมใช้คำว่าใช้คำว่า MetaRadiator อ่าโอเคอย่างเงี้ยนะครับนะปุ๊บเสร็จปุ๊บนะ แล้วเราก็ deploy ทีหนึ่งนะครับ แล้วเราลองกดดูว่าจะเกิดอะไรขึ้นเห็นไหมครับ ก็จะขึ้นคำว่า MetaRadiator ออกมาอ่านะครับ เราสามารถที่จะทำตัวเขาเรียกว่า node เนาะแต่ละ node เนี่ยใส่เข้าไปได้นะครับเราเรียกว่า node นะ Node-RED ก็คือตัว node นี่แหละนะครับ ใส่เข้าไปแต่ละอันได้อย่างเช่นสมมุติว่าผมจะใส่ฟังก์ชันนะอาจจะยากหน่อยแต่ว่าไม่เป็นไรเราสมมติว่าเราอยากลองใส่ฟังก์ชันเข้าไปดู ระหว่างกลางอ่าเราก็แทรกเข้าไปตรงนี้เลยก็ได้นะครับหรือเราจะลบออกหรืออะไรเงี้ยได้แล้วค่อยลากใหม่ก็ได้นะครับสมมติว่าเป็นฟังก์ชัน ทีนี้สมมติว่าเราไม่รู้ว่าฟังก์ชันมันคืออะไร เราก็คลิกตรงนี้แล้วก็ help ฟังก์ชันเป็น JavaScript ฟังก์ชันนะครับที่ใช้ในการเขียนนะครับ เราอยากรู้ว่ามันทำงานยังไง เรามี document ออนไลน์แล้วก็คลิกไปที่ document ออนไลน์เห็นไหมครับ ฟังก์ชันนะมันจะ return ค่าเนี่ยด้วยค่าที่เราใส่ตัวแปรตรงนี้เข้าไป เช่นในตัวนี้คือชื่อ msg เป็น message เป็นข้อความเนาะอ่าอย่างเช่นเราต้องการอาจจะไม่จำเป็นต้องรู้นะว่ามันคืออ่าฟังก์ชันมันทำงานอะไรในเบื้องต้นก็คืออย่างเช่นตัวเนี้ยนะครับผมลอง copy ตัวนี้ไปแล้วกันนะครับ <coughs> เรามาใส่ในฟังก์ชันเรา โอเคนะครับอ่ะความหมายคือชื่อฟังก์ชันคืออ่าชื่อที่มันจะ return กลับคือชื่อ new message นะ โดยเอาค่า payload เนี่ยนะครับ โดยเอาค่า payload จากตัวเนี้ยที่ได้ที่เป็นตัวอักษรเนี่ยนะครับ มาวัดมานับความยาวแล้วแสดงค่าออกไปนะโอเคแล้วก็ deploy แล้วก็ deploy ไปทีหนึ่งนะครับอ่าเราลองดูเราก็มาที่ตัวนี้อ่าเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ clear all นะครับ เราก็กดทีหนึ่งปั๊บเห็นไหมครับ ตัวเลขก็จะเป็นเลขฐาน สิบหก เดี๋ยวเราปรับเป็นเลขฐาน สิบ เป็น สิบสอง ก็คือคำว่า MetaRadiator เนี่ยมันจะมี สิบสอง ตัวใช่ไหม เอ็ม หนึ่ง อี สอง ที สาม เอ สี่ อาร์ ห้า เอ หก ดี เจ็ด ไอ แปด เอ เก้า ที สิบ โอ สิบเอ็ด อาร์ สิบสอง ก็จะเป็น สิบสอง เห็นไหมครับ ก็จะนับ เพราะว่ามันผ่านฟังก์ชันตัวเนี้ยนะครับ ถามว่าเราจะทำเป็นฟังก์ชันอื่นได้ไหมได้ แล้วก็ไปดูนะครับ ตัวฟังก์ชันว่าฟังก์ชันมันทำอะไรได้บ้างเห็นไหมครับ เราจะพบว่ามาถึงตรงนี้เราจะพบว่ามันง่ายมากแล้วนะครับ หรือสมมติว่าเราเอาออก เราอยากเปลี่ยนอันอื่น เช่นที่เขาใช้กันง่ายๆ ในแรก ๆ ก็จะเช่นฟังก์ชัน change อ่ะสมมติว่าเราอยู่นี้เราเจอเราไม่หาไม่เจอแล้ว change เราก็อ่าตรงนี้ change โอเคนะครับอ่า double click เข้าไป เราจะทำการอะไรครับ จะทำการเซตจะทำการเปลี่ยน จะทำการ move จะทำอะไรสมมติคำ change อ่ะสมมติว่า change ก็คือการเปลี่ยนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ เช่น เมื่อกี้เราส่งข้อความคำว่า MetaRadiator เข้ามานะครับอ่ะสมมุติว่าเราจะเปลี่ยนคำว่า meta เป็นอะไรดี สมมติเราเปลี่ยนคำว่า meta เป็นอ่าเดี๋ยวเราลองสมมติว่าเราจะเปลี่ยนคำว่า meta เป็นคำว่า alpha หรือว่าอ่าใช้ alpha alpha ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าในใน message เนี่ยที่เป็น payload เนี่ยถ้ามันเจอคำว่า meta มันจะถูกแทนด้วย alpha เลยนะครับอ่าลอง run ดูแล้วก็ลอง deploy ดูนะครับอ่าลองดูแล้วกดอ่าผม debug ตรงนี้ผมเคลียร์ก่อนก็ได้ครับ กดปุ๊บมาเห็นไหมครับ มันก็จะเปลี่ยนจากคำว่า alpha เออจาก meta radiator เป็น alpha radiator อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งซึ่งตัวฟังก์ชันพวกนี้เราก็สามารถที่จะเลือกใช้ได้ จริง ๆ แล้วก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะ palette มันเยอะ แล้วก็ลืมบอกไปนิดนึงตัว palette เนี่ยเราสามารถที่จะอ่า install ได้อ่ามันเหมือนกับ library ตัวหนึ่งนะเดี๋ยวเดี๋ยวครั้งต่อไปเดี๋ยวเราจะได้เรียนกันนะครับ ขอบคุณครับ